สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ SUPER DIT นะครับจะพามาดูเวสป้านะครับ เวสป้า ซุปเปอร์แบ็กนะครับ เรียกกันง่ายๆนะครับ ผมพามาดูรอบคันกันนะครับ เริ่มมาขายเมื่อปี 2010 นะครับ รุ่นนี้ครับ อันนี้คือรุ่นหลังๆนะครับ รุ่นถัด รุ่นหลังๆนะครับ นี่คือเครื่องยนต์ i get นะครับ นี่เป็นรุ่น กำกึ่งนะครับ ใหม่ผสมเก่าบ้างนะครับในรุ่นนี้ โช้คครับโช้คเดียวนะครับ ยาง นะครับ เดี๋ยวดูยางนะครับ ยาง โช้คเดียวนะครับ ยางขอบ 12 นะครับ รุ่นนี้ครับ หน้าหลังนะครับขอบ 12 110 ครับ 70 นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ดูสวยนะครับ จากอิตาลีนะครับ อิตาลีแท้ๆนะครับ โช้คเดียวครับฝั่งนี้ก็ ล้อแม็กสีดำนะครับ นี่พามาดูครับ นี่คือกล่องเก็บไฟเก็บอะไรนะครับ มีที่ อาจจะไว้มือถือได้นิดนึงนะครับ ที่ชาร์จแบตอยู่ตรงไหนนะครับอยู่ตรงกล่องนะครับ ดันเข้าไปนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงเรือนไมล์นะครับ อันนี้คือกดเปิดเบาะ ปั๊บ ดูบล็อกใหญ่ใช้ได้นะครับ ใหญ่ใหญ่มากเลยนะครับ สามารถถอดได้นะครับ ถอดเอาไว้ service เครื่องอยู่ใต้ U-box นะครับ ซ่อมง่ายๆนะครับ น้ำมันตรงนี้นะครับ แนะนำให้เติม 95 แก๊สโซฮอล์95 ขึ้นไปนะครับ เพื่อรักษาเครื่องเราไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันมีปัญหานะครับ แล้วก็ปิดลงครับ มาดู ไฟนะครับ มาดูไฟเรือนไมล์นะครับ ไฟเรือนไมล์ เรือนไมล์สวยนะครับ สวยงามมากนะครับเรือนไมล์ ดูข้างหน้านะครับ ไฟหน้าเปิดกุญแจไฟติดแล้วนะครับ ดูไฟเลี้ยว กันหน่อยนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ รอบคันนะครับ สวยงามนะครับ นี่ครับเผื่อสนใจนะครับอยากได้รถดีๆสักคันหนึ่งนะครับ ลองไปที่ศูนย์เลยนะครับเวสป้าทุกสาขานะครับ ปิดนะครับ แล้วก็ปิดนะครับ เผื่อลูกค้าเผื่อว่า เราอยากจะเป็นลูกค้าของเวสป้านะครับ ลองไป เช็คดูนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับชอบก็ดูไม่ชอบก็ดูนะครับ SUPER DIT นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับขอบคุณติดตามครับ SUPER DIT